สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เรื่องด่วนจากจักรวาลที่คุณต้องรู้ในตอนนี้ เรื่องด่วนจากจักรวาลที่คุณควรรู้ในตอนนี้ จักรวาลจะบอกอะไรคุณค่ะจักรวาล ดูสถานการณ์ตัวคุณ ตัวคุณตอนนี้เป็นอย่างไร ยังคงเป็นบวก เรื่องดีๆ คุณจะพบกับเรื่องดีๆ ข่าวดี ชีวิตคุณเป็นบวก คนที่เป็นประโยชน์ แล้วทำประโยชน์ มีประโยชน์ให้สังคมกับทุกคน คุณมีประโยชน์ จักรวาลบอกคุณ แล้วชีวิตคุณเป็นเรื่องบวก คุณมีประโยชน์ กลัวแสดงออก กล้า ขออภัยค่ะ กล้าแสดงออก อย่าไปกลัว ต้องกล้า คิดจะทำอะไร คุณต้องกล้า กล้าที่จะแสดงออก กล้าคิด กล้าทำ คุณมีประโยชน์ แล้วชีวิตคุณก็เป็นบวกเลือกทิศทาง เลือกทิศทางใหม่ เลือกให้คุณเลือกว่าคิดจะทำอะไร ความสำเร็จ ค่ะ แล้วคุณก็จะพบกับความสำเร็จ ประสบผลสำเร็จ เรื่องด่วนจากจักรวาลที่คุณต้องรู้ในตอนนี้ ตัวคุณ ชีวิตคุณเป็นบวก เรื่องดีๆ คนที่เป็นประโยชน์ แล้วคุณจะทำประโยชน์ มีประโยชน์มากมาย กล้าคิด กล้าทำ เลือกทางที่ ที่จะทำ เลือกใหม่ คิดใหม่ แล้วทำสิ่งใหม่ๆ หรือคิดโอกาสใหม่ๆ เข้ามา และคุณประสบผลสำเร็จ เรื่องด่วนจากจักรวาลที่คุณต้องรู้ในตอนนี้จักรวาลอยากบอกอะไรคุณอีกค่ะ อยากบอกว่าคุณจะประสบผลสำเร็จ พญาพาดีจับปูทศกัณฐ์ ตัวคุณเอง ทำอะไรด้วยความมั่นใจเด็ดเดี่ยว มั่นคง มีสติ การคิดตัดสินใจปรับปรุงตัวคุณเอง ช่วงเวลาคุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลง มุ่งมั่น เพราะคุณไม่รู้จะไปทางซ้ายทางขวา ว่าจะทำอย่างไรต่อไป คุณเป็นคนที่อ่านเดาใจได้ยาก มีความเป็นตัวของตัวเองมีความสนุกสนานร่าเริง ช่วงเวลาที่ต้องปรับปรับปรุงปรับตัวคุณเข้ากับเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง ท้าววิรุฬหกคุณเป็นหลัก เป็นมีความเป็นผู้นำเป็นหลักให้กับทุกคน มี มีความรู้ความสามารถเฉลียวฉลาดทำอะไรด้วยความเชื่อมั่นมีความดื้อรั้นอยู่ในตัวคุณเองคิดจะทำอะไรจะดีจะร้ายจะทุกข์จะผิดพลาดเสียใจด้วยตัวการกระทำด้วยตัวคุณเองและทำให้คุณรักเกียรติรักศักดิ์ศรี มีความอดทน มานะพยายามแล้วคุณก็ประสบผลสำเร็จและเป็นที่พึ่งคุณเป็นที่พึ่งให้กับคนรอบข้างให้กับคนอื่นเป็นหลัก ครอบครัวและเป็นหลักให้กับตัวคุณเอง ต้องมั่นใจ พระนารายณ์บรรทมศิลป์ แล้วคุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณเป็นคนที่ ใจบุญใจกุศลช่วยเหลือด้วยไม่หวังผลตอบแทนแล้วคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครอง ดูแลด้วยความมานะพยายาม ด้วยกล้าคิดกล้าตัดสินใจคุณ รู้จักเหมือนรู้ใช้ รู้จักการประนีประนอมผู้จูงใจบุคคลอื่นได้เก่ง เข้าใจสถานการณ์ชีวิตรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมคนอื่น คิดตัดสินใจด้วยความมานะพยายามอดทนผลักดันให้คุณประสบผลสำเร็จ สร้างวิษณุกรรม สร้างบ้านสร้างชีวิต จะสร้างสื่อชื่อเสียง ผลงานที่โดดเด่น พระรามแผงสอน ว่าคิด คุณมีเป้าหมายในชีวิตที่ยิ่งใหญ่และไปเป้าหมายคุณสามารถเดินตามทางความคิดทำตามที่ คุณกำหนดไว้ได้เป้าหมายชีวิตที่ยิ่งใหญ่มีความอดทนจนกว่าจะประสบผลสำเร็จ เพียงแต่คุณลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาคิดทำลุกคุณมีโอกาสที่จะทำอะไรใหม่ๆในเป้าหมาย ที่จะประสบผลสำเร็จการปรับตัว สามารถสร้างสรรค์ผลงานมีความเป็นอัจฉริยะ ในตัวคุณ สิ่งที่จะเกิดขึ้น เทพบุตรยุติธรรมคุณจะได้รับความยุติธรรมคุณมีความยุติธรรมคิดตัดสินใจทำอะไรด้วยความรอบคอบเที่ยงตรงเป็นธรรม ปรับตัวปรับปรุงพบสิ่งใหม่ชีวิตและเปลี่ยนแปลงด้วยความยุติธรรมรอบคอบในการคิด พินิจพิจารณาที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป หรือคุณต้องการความยุติธรรมคุณจะได้รับความยุติธรรม พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร ที่คุณเรียกร้องอ้อนวอนร้องขอ ยังมีอุปสรรค แล้วคุณก็จะสมหวังในเป้าหมายที่คุณวางไว้ เฉลิมฉลอง เทพธิดาพระจันทร์ การประสบผลสำเร็จพบชัยชนะ มีความสุขกายสบายใจ สมหวังในเรื่องในสิ่งที่คุณทำอยู่ เพียงแต่คุณลุกขึ้นมาเนี่ยคิดตัดสินใจ ด้วยความคิดริเริ่มลงมือ ด้วยการต่อสู้เอาชนะอุปสรรคคุณก็จะพบความสำเร็จสมหวัง ได้เฉลิมฉลอง ได้รับความยุติธรรม คุณมีความยุติธรรม คือคุณคิดตัดสินใจเป็นที่พึ่ง มีความ ความยุติธรรม เป็นที่พึ่ง เป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่น ผู้คน หรือคุณทำงานเกี่ยวกับเป็นที่ปรึกษา ได้รับการเฉลิมฉลองชัยชนะความสำเร็จพระแม่ธรณี ความหนักแน่นเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ ความอดทน เป็นที่ยอมรับกับผู้คนในเรื่องโดดเด่นในเรื่องของความอดทน พระพาย ใบสรุปพระพาย รจนากับสังทอง เรื่องด่วนจากจักรวาลที่คุณต้องรู้ในตอนนี้ ด้วยตัวจักรวาลเนี่ยมันจะบอกคุณว่าเนี่ยคุณมีเป้าหมายในชีวิตที่คุณมุ่งมั่น คุณตั้งใจ คุณต้องการ ด้วยความอดทน และด้วยความรอบคอบ ความยุติธรรม คุณจะได้รับความยุติธรรม คุณสามารถเดินตามทางเส้นทางชีวิตที่คุณกำหนดไว้ได้ เพียงแต่คุณลุกขึ้นมา การลุกขึ้นมา ต่อสู้ กล้าคิด กล้าตัดสินใจ ลงมือทำ คุณจะสำเร็จเฉลิมฉลอง เพราะคุณเป็นคนที่เป็นคนที่คบง่าย ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไร แล้วคุณมีความอดทนที่จะประสบผลสำเร็จ มีความมานะพยายาม เพียงแต่สิ่งที่คุณคิด คุณมุ่งหวัง คุณตั้งใจไว้ มีปัญหาให้คุณแก้ไขเฉพาะหน้าอยู่เรื่อยๆ คุณจะได้รับความยุติธรรม แล้วก็เฉลิมฉลอง ในสิ่งที่คุณอ้อนวอนเรียกร้อง ร้องขอ ดูไกล ดูยาก ดูเกินเอื้อม ด้วยตัวคุณจะสำเร็จสมหวัง ด้วยเหมือนไพ่จะบอกจักรวาลจะบอกคุณว่าด้วยทักษะความรู้ความสามารถที่มีอยู่ในตัวคุณ คุณสามารถเอามาแก้ไขถ้ามีอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวคุณ ความสำเร็จนั้นเพียงแต่คุณต้องรอคอย ความสำเร็จด้วยความสุขุม รอบคอบ เยือกเย็น ความอดทนบรรลุเป้าหมาย คุณจะได้เฉลิมฉลอง ชัยชนะ การประสบผลสำเร็จจักรวาล เรื่องด่วนจากจักรวาลจะบอกคุณเหมือนจะบอกว่าให้ให้กำลังใจคุณบอกว่าคุณต้องอดทน แก้ไขเฉพาะหน้าแล้วคุณสามารถทำได้ ทำตามความคิดบนเส้นทางที่คุณกำหนดได้ เพราะคุณมีเป้าหมาย เพียงแต่คิดตัดสินใจลงมือทำ ด้วยความมั่นใจ จะได้เฉลิมฉลองชัยชนะความประสบผลสำเร็จ ความหนักแน่นเด็ดเดี่ยวอดทน ในเรื่องเพราะจักรวาลจะบอกใบแรกเป็นเรื่องของการปรับปรุง ปรับตัวเองเข้ากับเหตุการณ์สถานการณ์ ความสำเร็จสมหวัง และความอดทน แล้วก็เป้าหมายที่วางไว้ แล้วคุณสามารถสร้าง นี่ก็พูดถึงการสร้าง สร้างบ้าน สร้างชีวิต การสร้างสรรค์ผลงาน ความอดทนน่ะได้รับผล ผลตอบแทนที่ดี แล้วในเรื่องเงินคุณก็สามารถสร้างเงินงานของคุณมาพร้อมกันนะมีชื่อเสียงการประสบผลสำเร็จเงินมาแบบไม่มีที่สิ้นสุดเงินงาน สร้างรายได้มาจากความรู้ความสามารถและเฉลิมฉลอง ถ้าเป็นความรัก การปรับตัวปรับปรุง ทำอะไรด้วยความมั่นใจ เพราะคุณวางแผนชีวิตตั้งกฎเกณฑ์เงื่อนไขไว้สูงและสมบูรณ์แบบ คุณจะได้ เฉลิมฉลอง ความรักที่ไกลที่ห่างที่นิ่ง ใบสรุปของการปรับ ปรับตัว ปรับปรุงตัวคุณเอง คุณต้องการความรักไว้สูงและสมบูรณ์แบบ และคุณรอคอย ดังที่คุณปรารถนา คุณจะได้รับความรักที่แตกต่างกัน ความรักที่ไม่เข้าใจกัน ก็สามารถปรับตัวเข้าหากันได้ พบความรักเนี่ย ความเฉลิมฉลอง ความรักที่มาจาก การเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนทำงานด้วยกัน รู้จักกันในหน้าที่การงาน เรียนรู้นิสัยใจคอกันก่อน พัฒนามาเป็นความรัก ความรักของคุณจะมั่นคง แล้วได้ดังที่คุณปรารถนา ที่คุณรอคอย สมหวัง การสร้าง สร้างครอบครัว ที่มั่นคง คุณมีความจริงจัง แต่รอให้มั่นใจ ด้วยคุณคิดตัดสินใจไม่ว่าคุณจะทำอะไร ด้วยความเป้าหมาย การปรับตัว ไพ่ก็ย้ำซ้ำบอกคุณเฉลิมฉลอง เพียงแต่ความสำเร็จนั้น คุณ คุณต้องแก้ไขอยู่ตลอด แล้วคุณก็สามารถทำตามความคิดไว้ได้ เพียงแต่คุณลงมือคิดตัดสินใจ มั่นใจ ไม่ว่าจะทำอะไร คุณจะบรรลุเป้าหมาย ในเรื่องที่คุณคิดคุณลงมือทำ จักรวาล เรื่องด่วนจากจักรวาล ที่คุณต้องรู้ในตอนนี้ อยากบอกอะไรค่ะ อยากบอกว่า ธาตุดินเสียหาย มีเมตตา ของขึ้น ความมุ่งมั่นตั้งใจ ความปรารถนา มีพลังอำนาจอยู่ในตัวคุณที่เป้าหมายที่คุณคิดคุณวางไว้ ถ่ายทอดวิชา มีพลังอำนาจได้รับการช่วยเหลือ ในสิ่งที่คุณคิดด้วยความเมตตา เพราะถ้าบางคนบางท่านที่มีอุปสรรคปัญหาในตอนนี้ ทั้งเรื่องตัวคุณการคิดกันค่ะ ในชีวิตคุณมีความขัดแย้งวุ่นวายปัญหาที่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะด้วยความเมตตาไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นการให้แล้วคุณจะได้รับด้วยเมตตา ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้แล้วคุณก็จะได้รับในสิ่งที่ดี การช่วยเหลือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจพลังอำนาจอยู่ในตัวคุณที่มีอยู่ในตัวคุณในตอนนี้แล้วถ่ายทอดวิชา แล้วมีผู้ผู้ใหญ่ผู้คนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือให้คุณเรียนรู้ศึกษา สมหวัง ใต้สำรับตายาย จากผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านคุณช่วยเหลือปกป้องคุ้มครองคุณ ให้คุณประสบผลสำเร็จสมหวัง อีกสามใบ ฟื้นฟู ได้รับการฟื้นฟูดูแลช่วยเหลือด้วยตัวคุณปรับปรุงแก้ไขตัวคุณเอง พัฒนาตัวคุณ ทางที่ดีแล้วคุณจะพบทางที่ดีหนทางนะคะ ออกจากอุปสรรคปัญหา แล้วเห็นหนทางที่ดีมีทางที่ดีเข้ามาด้วยตัวคุณฟื้นฟูดูแลตัวคุณเอง ปรับปรุงแก้ไข ความอึดอัด คิดหวังต้องการแล้วคุณรู้สึกอึดอัดด้วยตัวคุณนะคะการฟื้นฟูอีกใบหนึ่ง อำนาจบารมี คุณก็จะมีพลังมีอำนาจบารมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มีผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ คุณพบหนทางที่ดี มาจากตัวคุณฟื้นฟูดูแลตัวคุณถ้าเกิดอุปสรรคปัญหาความอึดอัดความทุกข์ความคิดในสิ่งที่คุณปรารถนาที่วางไว้ คุณจะพบหนทางที่ดีแล้วพบความสุขการประสบผลสำเร็จสมหวัง ดังเป้าหมายที่คุณคิดคุณต้องการได้